สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีกลางอากาศเลยเหรอ เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เดี๋ยวที่บึงฉวาก
อยู่ที่บึงฉวากโอเคเราไปดู
ระหว่างทางมาเราเจอตัวเงินตัวทองด้วย
ฮะ
ระหว่างทางมาเราเจอตัวเงินตัวทองด้วย
ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่
ใหญ่มากว้า
คิดว่าไม่ว่าเป็นจระเข้หลุดจากที่นี่
นี่เป็นจระเข้เหรอโอเค
ถ้าจระเข้ฆ่ามันไปกินดีไหม
เรื่องราวเนี่ย ทำไมที่จอดรถเยอะทำไมเราถึงไปจอดข้างนอก มีเรื่องราวไหม
นุ่น
จักรยานนายสูงครับ
ว่าแล้ววินบอกว่าไม่ตายพ่อก็ไม่เชื่อ
ลงก่อนลงก่อนเร็วรถมาแปลหมวกก่อน ได้ตั๋วมาแล้วครับ
สักครู่นะครับ เรียบร้อยคร
ขอบคุณครับ
ับเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ ไปนำไปเลยเกวิน เอา
โอ้ โอ้ยอยากไปทางตรงนี้
ตอนนี้เรามาอยู่ทางเข้ากันแล้วครับลุยไปเลยครับ ฮะ
เขาเป็นนางหนวดอันเป็นของจริงของปลอม
เหมือนอะไรนะ เหมือนเลย
องุ่นของจริงของปลอมอ่ะพ่อ
อะไรของจริงของปลอม
องุ่นอ่ะ
ไม่รู้นายจับดูสิ
ของปลอม
ของปลอม
แต่ ใบไม้อาจจะเป็นของจริง แต่เราจับไปไหมของปลอม ปลอมหมด
เฮวิน สัญลักษณ์ของสุพรรณบุรี ที่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานแดนมังกรสุดยอด
โอ้ชิงช้า ไปเล่นดีกว่า
โอ้โหไปดูสิ
อยาก
หาถ่ายรูปตรงไหนดี หามุมถ่ายรูปสิ อ้าว นี่ครับตรงนี้เขาจะมี อาคาร1อาคาร2อาคาร3 4อะไรไม่รู้ แต่ ก่อนจะไปอาคารที่1เราไปไหนก่อนครับอาคารสุดท้ายดีกว่าไหม
แม่ค่ะที่หนึ่งก่อน
อ้าวเหรอ
ยายพาลงมา
โอเค ว้าวเราเจอปลาอะไรก่อนต้อนรับแล้วเนี่ย
ไม่รู้อันนี้ ปลาอะไรเหรอคะ
อันนี้ดูที่ชื่อน่าจะเป็น
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาปักเป้าหน้าหมา ไม่ใช่ นี่ปลาปักเป้าหน้าหมานี่ปลาปักเป้าทุเรียนด่างดำ
นั่นเลย
ปลาปักเป้าหน้าหมาสุดยอด ปลากระเป๋าอุ้ย มากองอยู่ตรงนี้เลยต่อไปปลาอะไรดี
ปลาสิงโตตัวใหญ่มาก
ว้าวปลาสิงโตเริ่มเทิ่มเลยครับ เฮ้ยบอย
เรื่องปลาเงิน ปลาลงไข่เหรอ
ปลาข้าวเม่าเฮ้ยกิน ปลาข้าวหมอน้ำลึก
สี
ฮะ ปลาผีดำ
สี
มันคือปลาผีดำ
เราเคยเห็นที่
ปลาปักเป้ากล่องครับกล่องของแท้เลยครับเนี่ยกล่องของแท้เลยครับแล้วอันนี้ปลาอะไร
ปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูนส้มขาว
ปลาการ์ตูนส้มขาว
กับปลาการ์ตูนธรรมดา
กับปลาการ์ตูนธรรมดาปลาการ์ตูนมะเขือเทศนี่ไงปลาการ์ตูนมะเขือเทศ มีเส้นเดียวอยู่ที่หัวเนี่ยอันนี้ปลาการ์ตูนมะเขือเทศ นี่ปลาการ์ตูนส้มขาว
นี่เคยเห็นปลาการ์ตูนมะเขือเทศ
อันนี้ปลาอะไรปลาโนรี
ปลาโนรี นี่ปลาโนรี
ปลาเป้ากล่อง อันนี้ปลากดว่าเป็นวิน
นี่
เตะตูดไป
ตรงนี้
ทางเข้า entrance
แล้วก็
ว้าว เฮ้ย
โอ้ยแต่วันนี้
อ๋อ นี่ปลาน้ำจืดนี่นะ
ปลาตะเพียนทองปลาตะเพียนทอง
อันนี้ปลากระแหครับอันนี้ปลากระแห
ปลาตะเพียน โอ้ปลาอะไรอ่ะ
โอ้นี่ปลาเทโพเนี่ยที่กำลังเห็นอยู่นี่ครับปลาเทโพ
เนี่ย
อันนี้ปลากระแห
ปลาตะเพียนทองเหรอ
อันนี้ปลาตะภาพ
ปลาตะภาพ
ปลาปีโอ้ตาย
ปลาอะไรอ่ะพ่อ
ปลาเทพา ปลาสวายจะตัวยาวอยู่ไหนเนี่ยปลาสวาย อันนี้ปลาสายยูตรงนี้ปลาสายยู ว้าว ทางขึ้นชั้นสองเอ้า ไม่ทันเลย ปลาเทพาครับ
ปลาเทพา
โอ้ย where you going hey boy โอ้วันนี้เจอทัวร์เด็ก โอ้ยสวยงามมากเลยปลาน้ำเงินโอ้น้ำเงินของแท้ครับ สีน้ำเงินเลย ปลาเนื้ออ่อนว้าวอร่อย เอ้ยนี่ปลาที่นายชอบ
ปลาเกเตอร์หรอไม่ชอบปลา
alligator ที่นายรู้จักดี มีไหม ตบตบเออ เฮ้ยเสียงปลาม้า นี่เสียงปลาตัวนี้ครับเอา ปลาแปบควายเฮ้ยปลาแปบควายนี่น่าจะเอามาย่างกินน่าจะอร่อยนะเนี่ย
นี่มันไม่เขา
โอ้โหโหมันกลัวเราแล้วเนี่ย
ปลาไข่ตาแดง
ฮะ
ปลาไข่ตาแดง
ไม่ใช่นี่ปลายี่สกไทย
ปลาที่สอง
โอ้ ตัวโหดมาแล้วครับ นี่มันตัวโหดชัดๆวัชโดไป
นี่ไม่ใช่ตัวโปรดของวีนะ
ตัวโหดของแท้อู้ ปลาเขาดำ ปลาแรดเผือกโอ้สวยงามมากเลย ปลาตะเพียนเผือก เอ้าหาย
นี่แล้ว
ปลากดคังตัวเดิมมั้ง ปลาตะเพียนขาว โอ้ตัวเริ่มเทิมเลย ตะเพียนทอง
ปลาฉลามหางไหมเหรอ
ฉลามอะไรไอ้นี่ปลาน้ำจืด
ฉลามหางไหม
เออใช่ ฉลามหางไหมของแท้เลยครับโอ้โห ทำไมเจ๋งจังเนี่ย
ไปถึงวันนี้ยาก
นี่มันฉลามหางไหมของแท้
ไหว
โอ้โห
ไป
กวินเก่งจังแห่เพราะยังจำไม่ได้เลย
พ่อครับเมื่อกี้มันเดินมาไหนนี่
ไหน
ไหว
ว่ายเลยเหรอ
กระเต็นเลยอะ
น่าตกใจปลาแรดเหรอ
ใช่
อีกหนึ่งอู้อุ้ย พวกใครชนเสา
จะไป
อะไรนะ อันนี้ปลาสตือ ว้า ปลากราย
ปากกาย
โอ้คล้ายปลาสตือเลยแต่มันมี
ใช่มันปากกาย
นี่ แต่มันมีจุด เพราะมันปลากรายอร่อย ปลาแค้วัวเห็นไหม ฮะ เห็นไหมไหนดูยังไง เออ โอ้ปลากายเผือกสีสวยงามมาก ไปดูกันต่อไป เฮ้ยมีปลาพวง ไปดูเต่าหมูบินไหม
บางคน
ไปดูเต่าหมูบินไหม
เอาหมูกิน เป็นก็ไปกินแต่
ไปดูสิ โอ้ my เหลือ
จมูกมัน
Fly River Turtle โอ้โหชื่ออย่างเท่เลย โหอันนี้ปลาอะไร ตกใจอะไรอีกเอ้านี่ทางออกนี่นะ นี่ปลาชุดเดิมเลยโอ้อันนี้อาคาร2ครับอยู่ติดกับอาคาร1เลย ตู้ปลาใหญ่ Large Fish Tank
เขาสตาร์ทไว้เหรอคะพ่อ
โอ้
เขาสตาร์ทไว้เหรอ
ใช่ครับสตาฟครับ จระเข้กำลังออกจากไข่
นี่คืออะไร
จระเข้
เฮ้ยใคร
อันนี้เปลือกไข่จระเข้ อายุ 1-3 วัน
ว่ามันปลา นี่หยุดไป
โอ้ย30 วัน งาบนายได้เลยเนี่ย อันนี้มีจระเข้ไปดูสิ สวัสดีครับ จระเข้สวัสดีครับ ไม่จับนะครับดูเฉย
ไม่เห็นเขาใส่เหรียญลงไปในปาก
ใช่ เป็นน่าจะไม่รู้เป็นความเชื่อของบางคนมั้งพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันอาจจะไม่ใช่ความเชื่อก็ได้นะ
เป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อครับ โอ้ ปลาบูแท้งข้างบนอันนี้ปลาอะไร ปลาสลิดหิน เฮ้ยให้ปลาตัวนี้นะแปลกๆปลาปักเป้าอะไรปลาหัวปัก
ปลาปักเป้า ปลาปักเป้า
หัวปักปักขนาดนี้เนี่ย ว้าว ปลากัด ปลาลอยไปลอยมาแล้วก็ว้าว โคตรเจ๋งอ่ะอุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของเมืองไทย
พวกเขามันเจ็บตัวใหญ่จัง
โอ้ย
มันไปชี
โคตรใหญ่อะครับใหญ่กว่าวินอีก
อะไรวะ
ปลาบึก ปลาบึกโคตรใหญ่อะ
ปลามันห่า
โอ้อารัวน่า
ปลาหมาเหรอปลาอะไรเหม็นๆนะ
ปลาพรมหัวเหม็นปลาวินหัวเหม็น
ใช่อันนี้ไม่เคยมันมีอยู่ในข้างคอ
ว้าว นี่มายืนตรงนี้ก่อนเร็ว จึงไปยืนตรงกลางถ่ายรูปสิ นี่ไปยืนตรงนู้น โอ้โห โอ้โหไปธรรมดาไม่ได้เลย โอ้ ใครตด วินมาถ่ายรูปนี่ก่อนเร็ว เย้ย ไม่ธรรมดาจริงๆโอ้โหท่าอะไรของนายเนี่ยเอามาเลย ทำท่าไหน ไม่จบไม่จบโอ้โห เอาขาขึ้นทั้งสองอันเลยได้ไหมนายเจ้าสไปเดอร์แมนมีท่าใหม่
ใช่ข้างไหนมันจะดีไปดูอันนู้นดีกว่า
โอ้ ปลาน้ำจืดแห่งแรกของไทยวินมายืนนี่สิมาดูเทียบกับนายว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหน
อันนี้แหละ
ใช่
น้องแปะ
นี่ครับตัวนี้ใหญ่มาก นี่ตัวหลังนี่ใหญ่กว่าอีกแต่มันหลบอยู่ เสียงใครตดแต่บ๊อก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 ใส่พ่อเนี่ย โอ้ยอันนี้ครับ อันนี้ปลาบ้าครับส่วนอันนี้ เด็กบ้าครับ <laughs> ไหนบ้ายังไงเด็กบ้า
ลื่น เมื่อกี้ลื่น
ไหนเด็กบ้าบ้าไง อู้อันนี้เต็มเลย ปรากฏกลับหัว
กับหัวตรงไหนนี่ไปเห็นปลาตัวนึงมันกับหัว
โอ้โห มันกลับหัวหมดเลยนะเนี่ย
มันตัวเหมือนกับหัว
มันกลับหัวหมดเลยเนี่ยนี่เห็นไหม
มันเป็นสี
มันกลับหัว
ม่วง
อีหยังของนาย ปลาหมอนกแก้วครับสีชมพูมากโอ้โห ชอบเลย เจ๋ยอะไรของนาย
ตัวนี้มี
ฮะ
ไฟ
อ๋อ ปรากฏเสือท่านี้เหรอ ไหนเหมือนจริงไหม เออ โอ้โหลอยนิ่งมากครับปลาบูทราย ไป
โอ้จบ ใครที่น้อง ปลา
Rock and roll ใน rock and roll แบบไหนแบบโจ๊กโซคูสิ
แต่มันลื่น
คราวนี้ rock and roll แบบ สิงโตนำโชค <laughs>
พ่อมันพูด
ปลาสายยู นี่ไงข้างในไม้
อะไร
นี่ไปดูนี่เยอะมากไปดูกับตัวใหญ่สิดู โอ้ my god โหตัวนี้ครับใหญ่กว่ากวินอีกครับ ไปแล้ว โอ้โห สนุกสนุก ฮะ นั่นน่ะ ทำอะไรครับ นี่ไหนมาขอตังค์เหรอขอตังค์มาจระเข้เลย
พ่ออันนี้ของจริงเหรอ
ของจริงครับ
ของจริงหมดเลยเหรอ
ใช่ครับของจริง โอ้ครับจบอาคารที่2แล้วโอ้โหเด็กน้อยเต็มเลยข้างนอกเนี่ย ไม่ใช่เด็กน้อยสิพี่ๆเต็มเลย ไปต่อกัน โอ้โห ว่าแล้วเห็นรถทัวร์อยู่ข้างนอกอยู่ 3-4 คัน 4 คัน 5 คัน เต็มเลยครับโอ้ my god ฮะ
อยากกินป๊อปคอร์น
อะไรนะ
อยากกินป๊อปคอร์น
ก็จัดไปสิครับปะ เฮ้ยอีหยังเนี่ย ก่อนเข้าไปชมอุโมงค์ครับ เรามาพักกิน
ป๊อปคอร์น
เรามาพักดูโฆษณาไม่ใช่ ป๊อปคอร์น ลี้ภัยครับ ลี้ภัยมากินข้างนอกเลยข้างใน เด็กน้อยเต็มเลยโอ้ไม่ นู่นเล่นนู้นเต็มเลย ดูอะไรเจ้าวิน
เพราะเราเห็นมันมี
โอ้นายอยากเล่นเหรอ เอ้ยเขากำลังมาเปิดให้อาหารปลาคาร์ฟ เฮ้เราจะได้ป้อนนมปลาคาร์ฟโอ้เย่ โอ้เย่ แต่ตอนนี้ป้อนตัวเองไปก่อนแล้วกันเอาละครับ พี่ๆไปกองอยู่ตรงนู้นหมดแล้วครับ คุณครูเรียกไปรวมหมดแล้วครับ สนามเด็กเล่นนี่เป็นของกวินคนเดียวไปเลย เอา ยังไม่ได้ถ่ายท่าสไปเดอร์แมนเลย ไปเลยเล่นอะไรก็ไป โอ้โหอันแรกครับ
ทางโคตร
ยังโหดอ่ะอยู่ตรงไหนจะไม่ย้อนแสงเนี่ย เอาชน
ไม่อาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะ
เอาไม่ไปเหรอ
ก็อาจจะไม่ใช่ แบบนี้
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอไปอีกอึบ อึบ ผ่านไม่ผ่าน อีกหนึ่งอันเอายืนซะงั้น สนามเด็กเล่น นี่มันเด็กเลยเนี่ย ฮะ
เมื่อกี้พี่ก็เล่น
นั่นเป็นเด็กอยู่ ไปเลยเร็ว โหขึ้นมาแล้วครับ ลงข้างไหนเลย ฮะ slow slow นี่เล่นจังหวะ slow เหรอ
ที่มันจะตัดคอเลย
ขอหลับก่อนได้ไหม Green Orange Red Yellow เอ้านึกว่าข้างหลัง Purple Blue Light blue
ไปฟู
Blue Light blue Blue Light blue Yellow
ตรงไหนเนี่ย
นี่ข้างหน้านี่ สีมีสีอ่อนสีเข้มก็เลยยากมากเลย มาข้างหน้าอย่างเดียว เอ้าก็มีกลับหลังนี่นะ
เร็ว
Purple Light blue
ไอ้ปู
Purple Blue Purple ข้างหน้า Purple ข้างหน้าไม่มี Purple ข้างหลัง มัน light นิดหน่อย Green Orange Red Yellow Purple Blue Green Oh Red <laughs>
เว้ย
มันไกลเกิน
กระเป๋า
โอ้โห1 2 3 4 5 6 6 อัน อือหือ
เว้ย
นี่ก็คือ มันไกลเกินนายนะเลือกอะ ตอนนี้ไม่มีคนนายไม่ต้องใส่ก็ได้เท่าไหร่ครับ
10
10 บาทแล้วมีเหรียญเหรอ
บาท
เอาโชคดีมี10 บาทเอา
เนี่ย
เดี๋ยวเหรียญเลย ไป โอ้ต้องถ่ายรูปด้วยครับโอ้โหไปหากวินเต็มเลย ฮะ
เรียบเลยอ่ะ
โอ้โห
ไปใส่ตรงไหนดีนะ
ให้ตัวไหนนาย
ให้ตัวใหญ่
อันนี้ไม่มีหาครับให้กวินอย่างเดียวครับ โอ้โห
ติดมาทั้งปลาเลยอ่ะ
ตีไปทั้งปลาไหนในตกปลาเหรอ โอ้โห
น้ำก็เต็ม
โอ้โหกินอย่างนี้เลยเนี่ย
หมดแล้ว
เบิดแล้วไป
สุดยอดน้ำก็เต็ม
ไปล้างมือแล้วก็เข้าในนี่เลย
เอาก็เต็ม
ไปไหนเนี่ยอ๋อล้างมือตรงนู้น เกวิน ไปดูสิเขาคนนั้นเขาอ่านหนังสือเรื่องอะไรอ่ะ
อ่านนะ
อ่านหนังสืออะไรครับ
PW คนนี้ชื่อว่า PW เอ้า
คุณ BW
อ่านเรื่องฝนอ่านเรื่องฝน
อ่านเรื่องฝน เอ้ยฝนตกเต็มเลย โอ้โห โอ้โหโหเราก็ต้องปีนนะ อันนี้ปีนได้ไหม มาลองดู ปีนปีนปีน
รอ
เอา เอิบ ท่าดา โอ้โหโล่งเลยพี่ๆไม่อยู่อ้อย ไปดูนู่น นี่มันยักษ์ชัดๆ โอ้โหไปดูที่ตัวใหญ่ขนาดไหน เอาขนนก เบอร์ฮึม
เพราะว่าข้างหน้าเป็นอย่างทะเล
ถ้าเราได้บัตรมาแล้วครับเขาฉีกหางตัวไม่เรียบร้อย เพราะไม่มีคนเฝ้า ฉีกมาแต่ที่ซื้อบัตรเขาฉีกหางตัวเรียบร้อย
พ่อ
ไป ดูสิข้างในมีอะไรกัน อู้ ตู้กระบอกที่สูงที่สุดในประเทศไทยโอ้ my 5 เมตร 6 เมตรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเต็มเลย Where you going อะไรครับ
ข้างบนเหมือนตื่นเลยอะ
ข้างบนเหมือนตื้นเหรอ
แต่ว่าไง
ล่าง
เรื่องดาว
มาดาว เต็มเลยโอ้ข้างล่างเห็นเป็นอาณาจักรเลยครับเต็ม
แต่ข้างบนอุ้ยเจอเกาะ
ข้างบนก็มีเหมือนกัน
ไม่เจอเกาะไม่เจอเกาะ
โอ้โหมีระเบิดที่อยู่ใต้น้ำด้วย
มันระเบิดนะ
โอ้โหปลาตัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้
เบ้อเริ่มมาก โอ้ยยังเป็นอุโมงค์ลงไปเดี๋ยวลงไปอุโมงค์ตรงนี้เนี่ย ไปอย่างช้าเลย
ไปทางไหนเนี่ย
ไปทางไหนไปทางไหนได้ครับ
ไปทางนี้หรือทางนี้
มันมีลูกศรทั้งสองอันเข้าไปได้ทั้งสองอัน ปะ อู้ไม่จับเลย โคตรเจ๋งอะครับแบบไม่จับเลยเอา โอ้โหเมื่อกี้นายขึ้นแบบไม่จับเลยโคตรเจ๋งอะโยโยกันหน่อยเร็ว เอา โอ้โหไม่ลอยดิ ติ้ง ก่อนเข้าอุโมงค์ก็มีตู้อยู่นี่ก่อนครับซึ่งอีก3ตู้ ให้ชมความสวยงาม นี่ ปลาปักกระเป้าอีกแล้ว ในปลาการ์ตูนทอง
นี่
นี่แหละ ว้าว ปลาสลิดหินบ้าง ปลาปักเป้าเขาอยู่ไหนปักเป้าเขา
ปักเป้าเขาเราเคยเห็นเช
ปักเป้าหน้าหมา อันนี้กวินหน้าอะไร
หน้าคน
หน้าคน ติ้ง โอ้โห ไปโลกใต้ทะเลไปเลย เฮ้ยเรียบอยบอยไป
โอ้ แล้วกูก็มาทำไมวะ
โอ้โหสุดยอด เจ๋งมาก ลงรีบไปก็ดูปลาไปเนี่ยเห็นไหม โหเยอะเลยเมื่อกี้ว่าเห็นเต่าตัวหนึ่งแวบๆไปไหนเลยเนี่ยชื่อ ไม่มีเหรอตาฝาดเหรอ โอ้แม่น
ก็เห็นนะ
ลงมาแล้วไปก้าวไปเลยนี่ไงเต่ามาตรงนี้แล้ว
โอ้
เจ๋งอ่ะ
เต่าตะนุกมั้ง
ใช่ไป โอ้
ปลาเก๋าปลาเก๋า
โหปลาเก๋า สุดยอด แล้วนายเก่าไหม ฮะนายเก่าไหม
เต่าอะไร
นายเก่าไหม
เต่าอะไร
นายเก่าเฉยนี่แหละ โอ้โหอันนี้มีฉลามด้วยครับแล้วก็มีเจ้าเด็กน้อยทำอะไรตรงนั้น โอ้โหไปอีกแล้ว
มาเร็ว
ไม่ดับไม่ดับ โอ้โหอันนี้มีปลาแล้วมั้ยเนี่ย
พ่ออย่าตื่น
ปลาน้อยอยู่ข้างบนเต็มเลยมันทำไมไปกองอยู่ตรงนู้นหมดเลยเนี่ย เต็มเลย
พ่อเรา
ปลาน้อย ก็มาสิครับ
ไม่หัวช้าจัง
พ่อถึงเดินไงครับ
เดินก็ได้อย่างช้าเลย
ไม่ใช่ ไปดูอุโมงค์ปลาฉลาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย be careful boy Shark zone ว้าว มีไฟสวยงามมาก
มันมาใกล้จังเลย
ฮะ
ปลาตรงนี้มาใกล้จังเลย
โอ้มาใกล้มากของจริงเลย โอ้โหถึงแล้วครับ อุโมงค์ฉลาม แต่คนเยอะเลยโอ้โหตัวใหญ่มากกวิน นี่มันจะกินเด็กพวกนั้นแล้วเนี่ย นี่ไง มันจะกินนายไหมเนี่ย โอ้ my สุดยอด ว้าว อะไรของนาย นายลี้ภัยเหรอ นายลี้ภัยฉลามเหรอ
ฉลามยังไปอยู่ฝั่งนู้นเลย
ไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย เดี๋ยวรอมาฝั่งนี้แล้วก็พ่อจะถ่ายรูปให้เดี๋ยวมันก็มามันเดินทางเล่นอยู่
แต่มันจะไปกินฝั่งนู้นนี่
เออหนุ่มไปวนอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเนี่ย ว่าแล้วทำไมคนมาอยู่ตรงนี้เยอะจัง มีฉลามนอนหลับอยู่นี่ตัวนึง
อันนี้มันรู้มัน
โอ้ นี่เควิน นี่มาอยู่ตรงนี้เร็ว กำลังมาแล้วเร็วๆอยู่ตรงนี้เร็วๆเร็ว ว้าว เฮ้ย มีฉลามนอนนี่ตัวหนึ่ง ฉลามอะไรอ่ะโอ้ข้างบนนู่น งาบหัวนายแล้วไป
นี่
ครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโชว์หัวเข้าไปในจระเข้สิ โอ้โห งับไปเลย ไปคราวนี้ก็ถึงเวลาของ บ่อจระเข้ คิดแต่ไม่ถึง
เข้ามาเจอเลยมันขยับอยู่ด้วยอ่ะ
โอ้
ว่าเต่า เต่า
เออ
เต่ามาทำไมอ่ะ
เต่าอยู่กับจระเข้ได้ครับ
ทำไมอ่ะพ่อ กินงอ
ก็จระเข้มันกินเต่าไม่ได้ เต็มเลยโอ้อยู่ใต้นี้ก็มี นี่ เฮ้ยบอย หลับซะงั้น อุ้ย ตกใจ Hey boy where you going boy อ้าวถามไม่ตอบ
พ่อ ถ้าเขาว่าจากนั้นพี่ไม่กล้าเก็บให้นะแต่เราก็ต้องซื้อใหม่อีก
อ้าวเหรอ พ่อจะจับให้มันแน่นเลยครับ ไม่ให้มันตก
ก็ตอบกับพ่อ
โซนจระเข้ก็จะเงียบเหงาครับ
ดูข้างล่าง
เด็กน้อยไม่มาเลย
พ่อดูข้างล่าง
ฮะ
ดูข้างล่าง
ข้างล่าง เย้ย เบลอเฮิมเลยครับ จอดครับ
ไหน ไม่เห็นคนใส่20ด้วย
ไปจัดมา ข้อหนึ่งอันวินหนึ่งอัน
ไม่อยากกิน
Thank you
พ่อ ไม่อยาก
ปลาให้อาหาร ปลาเอ้ยนกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย นายอยากกินอาหารใช่ไหมฉันรู้ฉันรู้ ปล่อยให้ทีละเม็ดเองไม่ให้จะเสร็จเนี่ย
พ่อช่วยถือให้หน่อย
เดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโอก่อน โอ้โห โอ้โหปลาเต็มเต็ม โหมีเตะด้วย
ระเบิด500 ล้านลูก
ดูนี่
500 ล้านลูก1 ล้านลูก
โอ้โหโอ้โห ไป เต็มเต็ม
จะไปนู่น
ฮาดา มาแวะกินไอติมครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปดู สวนสัตว์ เห็นเสืออยู่ข้างทางเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเตรียมแบตไว้ สำหรับตรงนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวไปสวัสดีกันใหม่ที่ สวนสัตว์โอเค
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนะครับ
See you next one. Strawberry.